ครับเอาละฮะได้ข่าวว่าวันนี้เรามีใครมาในสตูดิโอเหรอ
ไม่พิธีกรของเราจะ3คนก็กระไรอยู่ฮะเราก็เลยแบบไม่รู้จะหาพิธีกรที่ไหนที่มันรั่วๆอะไรเงี้ยมาหาหน่อยแล้วกัน
ใครมาครับวันนี้
หาพิธีกรรั่วๆจากไหน
สวัสดีครับผมตั๊กบริ
อ้าวคุณตั๊กบริบูรณ์
อาจารย์
สวัสดีครับพี่วู้ดดี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่มดดำ
ว่าที่เจ้าบ่าว
ว่ายังไง
ไอ้แจ็คสวัสดี
โอ้โห เรียกพี่กันหมดเลยเรียกหมอแจ็คเลยอาจารย์สวัสดีครับผม
พี่แจ็คสวัสดีครับผม
เมื่อกี้นี้ต้องขอบอกว่าเดินเข้ามาในสตูดิโอของเราผมตกใจมากเจอตั๊ก
เข้ามาครับได้ฮะ ครับ
ก็เลยทางเลขาบอกว่าวันนี้ตั๊กจะมาเจอตอน9 โมงนี่มาแต่เช้าเลย
คือผมต้องรีบมาฮะ
ครับ
นั่ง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 
นำการ์ดมาแจกครับผม ได้ฮะ
การ์ดหรือซองกฐินวะ
การ์ดงานแต่งครับ
ดูสิ
การงานแต่ง
ผม
การ์ดอะไร
นี่การงานแต่งตั๊กนี่เก๋ป่ะ
เรามีความเก๋ครับพี่ไม่เหมือนกับใครฮะ
เอ
ไทยทิเก็ตเมเจอร์ครับผม แนวแนวเลยฮะ
คุณต้องจ่ายตังค์เขาป่ะหรือเขาให้
อะไรฮะ
คุณต้องจ่ายตังค์เขาป่ะ
จ่ายตังค์ครับผม
โอ้
ครับจ่ายตังค์ครับ
อย่างนี้เลยเหรอ
แกพูดหมายถึงว่าใครจะไปกรุณาใส่ซองด้วย
คือผมขอย้ำเลยนะ
ย้ำว่า
ณตรงนี้เลยนะฮะ
แจ็ค
ครับผม
ซองวันงานนะครับ ผมจะไม่รับนะ
เพราะอะไร
ผมรับแต่เงินสดเท่านั้นนะครับ ย้ำไว้ก่อนเลยนะฮะ
รับแต่เงินสดเท่านั้น
เงินสดล้วนๆกี่โมงอะไรยังไงอาจารย์
28 กรกฎาคมครับผม 6:30ครับผม
นี่แกอย่าบอกว่างานแต่งงานแกก็ขายสปอนเซอร์นะ
6 โมงครึ่งฮะ อะไรฮะ
อัน
ขายสปอนเซอร์เหรอ
นี้สปอนเซอร์ป่ะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับสปอนเซอร์เหรอฮะ
หรือเปล่าหรือเปล่า
เป็นสปอนเซอร์ป่ะ
EGV
ไม่ต้องอ่าน
ข้าวเกรียบป้าเอิบไม่ใช่ครับผม
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะ
นี่ดูการ์ดทุเรศการ์ดแต่งงานให้มันลงทุนกว่านี้หน่อยไม่ได้หรอว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ย
ไม่ใช่ครับผม
มดดำผมทำแบบบ้านผมเขาเรียกว่าเก๋
ขายไอเดียครับพี่
เขาเรียกว่าเก๋นะ
ดีเลย
ใช่
นี่ทีมงาน
ไม่เหมือนใคร
ฟังสิทีมงานมันเป็นคอนเสิร์ตป่ะ
ถูกต้องครับไปดูคอนเสิร์ตศิลปินดังๆนะฮะวันนั้นคับคั่งเลยครับผม
เช่นใครบ้างครับ
บิ๊กแอด
เอ้ย มีใครอีก
ตูนบอดี้สแลม
โอ้โห
โอ
ใครอีก้
แบงค์วงแคลช
โอ้ยมาทุกวง
โอ้โห
ไม่มาครับผม
โอ้โหอาจารย์
พูดทำไม
จินจุ้งมาฮะ
พูดทำไม
พูดทำไม
นี่คือในฝันอยากให้มา
ครับ
พี่เบิร์ดมาไหมอ่ะ
อะไรฮะ
พี่เบิร์ดมาไหม
ไม่น่าจะพูดถึงก็
ว่า
เอาอะไรมาพูด
มีใครมา
งานแบบนี้งานแบบนี้พี่ว่าทรงจะมาบ้าไปแล้ว
มีใคร
พูดอะไรเนี่ย
ผู้พันเบิร์ดไง
มีใครผู้พันเบิร์ดมาไหม
อะไรฮะ
ผู้พันเบิร์ดมาไหม
ผู้พันเบิร์ดมาไหม
เดี๋ยว
ผู้พันเบิร์ดอ่ะ
ให้เขามาร่วมกับใครครับผม ไม่รู้จักกับใครเลยฮะวันงานนะครับ
ว่ามา
มั่นใจเลยว่า28 กรกฎาคมนะฮะครับ งานในวันนั้นนะครับผมไม่ต่ำกว่า15 คนครับผม
โอ้โห
มีแม่มีน้ามีผมแฟน
เยอะมาแล้ว
มีเราสามคนนี่แหละ
ไปแล้ว
แต่ผมจะจัดที่ไฮแอทเอราวัณ
โอ้โห
ไฮแอทเอราวัณนะฮะ คือ คือเขาเนี่ยอาจจะถามว่าเอ้ยตั๊กบริบูรณ์จัดห้องบอลลูมหรือเปล่าหรือว่าจัดที่ห้องไหน
ห้องไหน
ไม่ใช่นะครับผม
ห้องไหน
ลานจอดรถชั้น3นะครับ
ชั้น B3 ด้วย
B3 ด้วยนะฮะตอนแรกผิดที่
ใต้ดิน
บอส
นี่เรื่องจริงเหรอ
ว่าไงว่าไงว่าไง
นะครับตอนแรกอาจารย์เขาโทรปรึกษาว่าจะไปจัดที่ไหนให้หาที่อะไรเงี้ย
จริงๆเหรอ
แล้วไงต่อ
อาจารย์น้ำพี่วุฒิ
ไอ้บ้าน้ำวูดดี้
อ้าว โทษทีฮะ อ้าวผมก็ไม่รู้
ไม่ดีไม่ดี น้ำบอสน้ำบอส
แกกินน้ำฉันจะบอก
อ๋อครับผมครับผม
เขาสงสัยคุณตั๊กบริบูรณ์อยากให้ผมไปหาที่ให้ว่าไปจัดโรงแรมไหนดีผมก็เลย
เดี๋ยว
ครับผม
ไม่ครับ
กูโทรไปหามึงตอนไหน
อาจารย์โทรมาผม
ผม
น้อง
สดใช่ไหมฮะ
สดครับบุตรกูครับบุตรกู
อ้าวสดเหรอ ผมโทรไปหาน้องแจ็คตอนไหน action นะครับไม่ได้
กูมึงนี่แหละง่ายดีอ่ะไม่แจ็ค
เอาไป ครับผมเขาโทรไปบอกว่าจะให้ไปปรึกษาว่าไปที่ไหนครับผม
แล้วคุณตอบว่าไง
ผมก็เลยแนะนำไปที่รัชดาซอย 17 โพไซดอนโพไซดอน
ไปทำอะไรหรอ
จากที่โพไซดอน
แล้วไป
อาจารย์ไม่ไป
อ๋อ
งานในวันนี้ครับผมหมอนวดเต็มงานครับผม เนี่ยเองทำเป็นเล่นเนี่ยแจ็คเอา
เดี๋ยวก่อนนะถามนิดนึงว่าทำไมไม่เคยเปิดเผยหนังหน้าเจ้าสาวเลย
เดี๋ยวนะฮะคุณใช้คำว่า
เดี๋ยว
หนังหน้าเจ้าสาวโอ้โห
เผยหน้าเจ้าสาวด้วยดิหน้าเจ้า
อะไรฮะ ใช้เขียนเนี่ย
เขียนผิดเขาเขียนผิด
อ่านผิดอ่านผิด
ให้เกียรติเมียผมหน่อย หนังหน้าโอ้โห
อ่านผิดโอ้ยอย่าว่ากูเลย
คุณไม่ให้เกียรติ
ไอ้ตั๊ก
แฟนผมแต่คุณเขียนถูกมาก7 ปีเต็มๆ
แกทุเรศจะแต่งงานบ้านแล้วบอกก่อนแต่งงาน2 วันแกยัง
เดี๋ยว
แป๊บนึงนะฮะ
รับงานอยู่เลย
คือเจ้าสาวนี่เป็นคนมาเล
ฉันเคย
ใช่
สวยมากสวยมาก
เจอแล้ว ฉันเคยเจอแล้ว
ครับ
รักกันมากแต่ทำไมไม่เคยเปิดเผยเลยก่อนหน้านี้ในสื่อ
เอาจริงๆเลยไหม
จริงๆ
คือผมเนี่ยคบกับเขามาเนี่ย7 ปีเต็มๆครับ
โอ้
นะฮะ7 ปีเต็มๆจริงๆครับพี่วู้ดดี้
นานมาก
และคือผมก็บอกกับเขาเสมอว่าเมื่อเวลาไอเนี่ยออกไปทำงาน
ไอพูดภาษาอังกฤษกัน
พูดภาษาอังกฤษเก่ง
ใช่ฮะ
เป็นหวัดอ๋อ
ใช่
เป็นว่า
ไอเป็นหวัด แจ็คเดี๋ยวออกไปนอกก่อนไป
โทษอาจารย์ผมไม่รู้ไงเอ็กซ์
มันใช้เวลามาเล่นไหมเนี่ยฮะ
โอเคโทษทีครับผม
เอาเร็วๆ
ต่ออาจารย์
ต่ อ
เดี๋ยวแขกจะมาร่วมงานกูไหมเนี่ยฮะ
นี่อาจารย์อย่า
โอเค
นะ
ไม่ต้อง ก็คือผมนะฮะคบกับน้องเข้ามานะเอ้ยไม่ฮะคือคบ
ครับผม โคน้อง
กับเอลซี่มาเนี่ย
เอาซี่
7 ปีแล้วครับผมแล้วก็อย่างกับเวลาที่ผมเนี่ยจะออกไปทำงานผมบอกเสมอว่าเฮ้ย
ครับผม
you
อยู่
I เนี่ยต้องออกไปทำงาน และ I ก็ไม่ชอบแบบว่าให้ you มาตาม I ที่กองถ่ายเขาก็เลยอยู่ที่บ้านผม ไม่เคยออกมาไหน
แล้วอยู่แต่ในบ้านเนี่ยนะอยู่แต่ในบ้าน
แต่ถ้า อะไรฮะ อยู่แต่ในบ้านเพราะว่าแฟนผมสวยครับหุ่นดีครับผม
โอ
โอ้โห
แต่ใน้บ้านฮะ
เขาเป็นแอร์ไม่ใช่เหรอไอ้ตั๊ก
ใช่ฮะ
แล้วก็
อยู่แต่ในบ้าน
อยู่แต่คอนโดเพาะเห็ดหรือว่าอะไรให้ทำอะไรในบ้านฮะ
อะไรฮะ เพาะเห็ด
หมายถึงว่าปลูกเห็ด
เล่นเกมมาริโอหรือเปล่าอะไร
อะไรอย่างเงี้ยมันคงว่างเหรอไม่มีอะไรทำในบ้าน
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะ สิ่งหนึ่งคือหนังหน้าสิ่งที่สองคือเพาะเห็ด คือผมถามตรงๆว่า
บอส
ตั๊กบริบูรณ์ดารามหาชนมาในวันนี้คุณมาย่ำยีผม คุณเอาผมมาอำ งานแต่งอลังการของผมคุณบอกผมว่า
เดี๋ยวก่อน
แฟนคุณหนังหน้าอย่างนี้มาเพาะเห็ด
ไอ้ตั๊ก
ไอ้ตั๊กโอ้
อ่ะเข้าเรื่องก่อนเอลซี่เนี่ยเขามา7 ปี
7 ปีแล้วครับ
แต่เป็นครั้งแรกที่เราจะได้เห็นหน้าอย่างจริง ๆ คือวันแต่งถูกไหม
ใช่ฮะ
เป็นทางการ
คือผมเองต้องขอบอกเลยว่า เอาผมจะพูดจริงจังเลยพี่
ยังไงอาจารย์ยังไง
ถ้าเกิดเป็นเพื่อนสนิทจริงๆอย่างนี้
อาจารย์
เขาจะเห็นหน้ากันหมดเลย
รู้จักกันแล้ว
ฮะ
แต่ว่าคราวนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่ในสื่อเนี่ยจะไม่ค่อยเห็น จึงต้องขอบอกกัน
เดี๋ยวนะฮะเอาคนบ้ามาทำรายการนะ
มันเป็นนโยบายของเรา
นโยบายเขาหาเขาได้
คุณเห็นซ้ายขวาคุณมีใครปกติบ้างไหม
อะไรฮะ
มีใครปกติบ้างไหมซ้ายขวาเนี่ย
มึงจะตื่นมาจัดบ้างไหมล่ะ
อะไรฮะ
จะตื่นมาจัดบ้างไหม
ถ้าเกิดพี่จ้างผมก็มานะ แจ็คกลับบ้านไปก่อน
นี่ท่าน
บ่อย
ท่านพบรักกัน7 ปีที่แล้วที่ไหนอ่ะเขาอยู่มาเลแล้วคุณอยู่เมืองไทย
ไม่ใช่เหรอ
ใช่ฮะ
บนเครื่องบิน
เขาเป็นแอร์ครับผมโชคชัยแอร์ไลน์ฮะ
บ้าเอาจริงๆเขาเป็นแอร์
นครสวรรค์ตบผ้าเย็นอยู่ครับผม
เดี๋ยวแอร์
หยอกเล่นครับผม
เขาเป็นแอร์โฮสเตสไม่ใช่เหรอ
ถูกต้องครับ
แล้วไปเจอเขาได้ไง
คุณบินไปมาเลหรือ
พี่วู้ดดี้บอกงงอยู่
บินไปมาเล
ไม่ใช่ฮะผมบินไปที่สุราษฎร์ธานีครับผมคือเมื่อตอนนั้นเนี่ยเขาจะบินอยู่ที่สายการบินแอร์เอเชีย
ครับ
ครับผมก็เลยไปพบรักกันครับผมที่สนามบินสุราษฎร์ธานี
โอ้
ใช่ฮะเมื่อ7 ปีที่แล้ว
เป็น Love at first sight เลยไหม
ใช่
รักแรกพบเลย
แล้วครั้งแรกไปจีบเขายังไง
เดี๋ยวนะฮะ Love at first sight ที่มันคืออะไรครับผม
โทษนะฮะคุณพูดภาษาอะไรกับเอลซี่ที่บ้านฮะ
อังกฤษครับผม
รักแรกพบ
อ๋อ
รักแรกพบ
like a sightseeing like something like that
yeah
พูดอะไรวะเนี่ย
ใช่ไหมคือเจอปุ๊บใช่เลย
ก็คือหนึ่งเลยนะฮะก็คือพอผมไปเจอแล้วเนี่ยคือผมจะปิ๊งมากกว่าปิ๊งในความสวยมากกว่าแต่ถามว่าจะคบกันถึงอย่างนี้เลยไหมไม่ใช่
ตอนแรกกะว่าเล่น
สวยก่อนใช่ฮะใช่
ตอนแรกกะว่า one night stand
อะไรฮะ
One night stand
เห็ดและเห็ดมันจะเห็ด
ก็คือโอเค
เอาไม่ตอบก่อนตอนแรกแกก็กะจะเล่นๆกับเขา
ไม่หรอก
ใช่
จริง
เอาเหรอ
ใช่ใช่
แต่ปรากฏว่า
คือแบบว่าจีบหญิงทั่วไปอ่ะ
แล้วก็คือผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าแต่คือเวลามาอยู่ด้วยกันและใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
ครับ
มันใช่ครับพี่มันใช่
7 ปีแล้วที่
แล้วทุกวันนี้แกให้แกเขาออกจากแอร์โฮสเตสเลยเหรอ
ใช่ฮะ
ไม่ให้ไปทำงานแล้วนะมันบอกมันจะเลี้ยง
ดูแลเองเหรอ
มันจะเลี้ยงเอง
โอ้นี่เราจะได้มีเนี่ยภาพ
มีบริการดีมากเลยนะฮะแฟนผมนะครับ
เป็นใครครับ
ยามในหมู่บ้านครับผม
นี่คือภาพพรีเวดดิ้งทำไมไม่มองกล้องฮะให้ดูหลังหรือว่าอะไรฮะอันนี้
ก็คือ
อันนี้สื่อถึงอะไรครับ
คือผมเนี่ยประมาณว่าเหมือนกับมองไปหาความฝัน
อ๋อมองไปหาความฝัน
แสลมไง
ครับผมเหรอแล้วยังไงงานแต่งงานนี้คนจะกี่หมื่นกี่แสนเนี่ย
ไม่น่าจะถึง60คนหรอกครับผมว่า
ไม่แต่ผมจะบอกตั๊กนิดนึงต้องเตรียมตัวไว้หน่อยเพราะว่าจะมีแขกที่ได้รับเชิญและที่ไม่ได้รับเชิญไปอีกเยอะมากนะเพราะว่าทุกคนนั้นรัก
ส่วนใหญ่นะฮะคือผมเนี่ย จะแจกการ์ดนะครับจะแจกการ์ด
และถ้าเกิดว่าไม่มีการ์ดเหรอฮะ
ไม่มีการ์ดก็คือถ้าเกิดว่ารู้จักจริงๆโอเค
โอเค
เข้าได้
ถ้าไม่รู้จักอ่ะ
ไม่รู้จักก็คุณต้องจ่ายซองด้วย
โอเค
ล้อเล่นฮะไม่ครับไม่
เขาบอกงานนี้คุณไม่รับซองยังไงก็แล้วแต่ใครใส่ซองมาคุณจะโกรธมาก
ไม่ซีเรียสนะฮะ อะไรฮะ
คุณจะโกรธมากเวลาใครใส่เงินในซองมาแล้วเพื่อที่จะช่วยงานแต่งคุณไม่รับ
คือรับครับผม
ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าไม่รับอะไรนอกจากเงินจริงๆนะครับสำหรับงานนี้เอลซี่และบริบูรณ์ Wedding Ceremony เนี่ยจะจัดขึ้นที่เอราวัณนะครับวันที่ 28 กรกฎาคมนี้ อีกวันนึงคุยกับแม่เลยว่า 28 กรกฎาคมไก่ทำกิจกรรมกันแม่บอกเฮ้ยไม่ได้งานแต่งตั๊ก
ขอบคุณครับ
ทุกคนจะต้องไป
ทุกคนจะไปหมด
ไม่ทุกคนในวงการไปจริงๆ
คนรักแกหมด
ตั๊กบริบูรณ์ทุกคนรักคุณมาก และต้องขอบคุณจริงๆวันนี้ไม่ใช่แขกนะบังเอิญจะมาให้การ์ด
ก็ลากเข้ามาเลย
ฉุดเข้ารายการเลยในเช้าวันนี้นะครับ
เมื่อไหร่จะตื่นเช้ามาช่วยจัดบ้างอ่ะสักวันสองวัน
ยินดีครับมาเลยครับ
เพราะช่วงนี้แจ็คเขาลาบ่อย
ช่วงนี้แจ็คลาบ่อยทำ
เดี๋ยวเริ่ม
พิธีกรคุณตั๊กชาช่วยบอกหน่อยพิธีกรเวลาถ้าลาบ่อยๆนี่คุณจะทำยังไง
ลาบ่อยๆเลยฮะ
คุณทำไง
ครับผม
โอ้โห
ทำยังไงดี
ทำไงดีเราต้องทำ
อยู่ต่อไปก่อนอยู่ต่อไปก่อนแต่ถ้ามาสายอีกครั้งหนึ่งผมรอเสียบเลยนะครับ ให้โอกาสกับน้องแล้วนะ
ดีครับผมดีครับ
นะฮะ
ส่งไม้ต่อไหมฮะ
เดี๋ยวขอลองก่อน
นะฮะ
เพราะอาจารย์ฝึกวิชาอาจารย์อยู่ครับผม
เอาละ